สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญจัดทำโดยนางสาวกัญญาพัชร วงษาราช สารบัญมีดังนี้ 1. ความรู้เกี่ยวกับสินค้า 2. การบริหารงานเกี่ยวกับสินค้า 3. การบัญชีเกี่ยวกับสินค้า 4. การตรวจนับและตีราคาสินค้าคงเหลือ 5. ระบบใบสำคัญจ่าย 6. การปรับปรุงระบบใบสำคัญจ่าย บทที่ 1 ความรู้เกี่ยวกับสินค้า 1.1 สินค้า Good หมายถึงสิ่งของหรือสินทรัพย์ที่กิจการมีไว้เพื่อจำหน่ายเพื่อแสวงหาผลกำไร สินค้าคงเหลือ Merchandise Inventory หมายถึงสินค้าสำเร็จรูปที่กิจการมีไว้เพื่อจำหน่าย รวมถึงสินค้าระหว่างผลิตวัตถุดิบและวัสดุที่ใช้ในการผลิตด้วย โดยมีลักษณะดังนี้ 1. ถือไว้เพื่อขายตามปกติของกิจการ 2. อยู่ในระหว่างกระบวนการผลิต 3. อยู่ในรูปของวัตถุดิบหรือวัสดุเพื่อใช้ในการผลิต 1.2 สินค้าคงเหลือ Inventory โดยทั่วไปสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทหลัก ได้แก่วัตถุดิบคงเหลือ Raw Material งานระหว่างทำ Work in Progress และสินค้าสำเร็จรูป FINISHED 1.3 การพิจารณาว่าสินค้าคงเหลือรายการใดควรนับเป็นสินค้าคงเหลือของกิจการหรือไม่ จะต้องพิจารณาถึงกรรมสิทธิ์ในสินค้าชนิดนั้นๆของกิจการโดยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ 1. สินค้าระหว่างทาง Good in TRANSIT F 0.0 B SHLPPING Point กรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อ FOB DESTINATION กรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้ขาย 1. สินค้าฝากขาย Good in CONSIGNMENT กรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของผู้ฝากขาย 2. สินค้าที่แยกไว้ต่างหาก Segregate Good กรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อ 3. สินค้าที่ขายผ่อนตามสัญญาผ่อนชำระ Good on INSTALLMENT Sale กรรมสิทธิ์โอนเป็นของผู้ซื้อทันที่เมื่อตกลงซื้อขายกัน 1.4 การควบคุมสินค้าคงเหลือ 1. กำหนดหน้าที่ผู้รับผิดชอบ 2. มีระบบรักษาความปลอดภัย 3. บันทึกการรับจ่ายสินค้า 4. ตรวจนับสินค้าปีละ 2 ครั้ง 5. แยกผู้บันทึกบัญชีและผู้จัดทำรายงาน 6. ตรวจนับสินค้าโดยบุคคลอิสระ 7. ประกันสินค้า 8. กำหนดวิธีการปฏิบัติเมื่อยอดตรวจนับไม่ตรงกับบัญชี 1.5 การควบคุมสินค้าในกิจการทะเบียนรับสินค้า บันทึกรายการรับสินค้าทะเบียนจ่ายสินค้า บันทึกรายการจ่ายสินค้าบัญชีแยกประเภทสินค้า คุมยอดสินค้าแต่ละชนิดรายงานสินค้าและวัตถุดิบ แสดงปริมาณสินค้าและวัตถุดิบบัญชีเหล่านี้ช่วยควบคุมสินค้าและป้องกันการสูญหาย 1.6 การแสดงรายการสินค้าคงเหลือในงบแสดงฐานะการเงิน กิจการซื้อขายสินค้า สินค้าสำเร็จรูป กิจการอุตสาหกรรม 1 สินค้าสำเร็จรูป 2 สินค้าระหว่างผลิต 3 วัตถุดิบ 4 วัสดุสิ้นเปลืองแสดงไว้ภายใต้หัวข้อสินทรัพย์หมุนเวียนในงบแสดงฐานะการเงิน บทที่ 2 การบริหารงานเกี่ยวกับสินค้า 2.1 ความสำคัญของการควบคุมและบริหารงานเกี่ยวกับสินค้า สินค้าเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญของกิจการ ต้องบริหารงานและจัดการสินค้าคงเหลืออย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อกิจการ ป้องกันสินค้าคงเหลือมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสามารถในการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าการบริหารงานสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้กิจการสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายสูงสุด 2.2 การควบคุมการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดซื้อสินค้า 1. การสั่งซื้อกำหนดปริมาณและแหล่งที่มาของสินค้า 2. การรับสินค้า ตรวจสอบสินค้าที่ได้รับว่าถูกต้องและครบถ้วน 3. การเก็บรักษา จัดเก็บสินค้าอย่างปลอดภัยและมีการควบคุม 4. การเบิกจ่าย จดการเบิกจ่ายสินค้าอย่างมีระบบและควบคุมการแบ่งส่วนงานและขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้การควบคุมการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดซื้อสินค้ามีประสิทธิภาพสูงสุด การสั่งซื้อสินค้าโดยปกติแล้วจะเริ่มจากพนักงานผู้รับผิดชอบในการควบคุมสินค้าแจ้งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อทราบถึงปริมาณสินค้าที่เหลืออยู่และแจ้งความต้องการในการจัดซื้อสินค้าเพิ่มโดยจะต้องจัดทำใบขอซื้อ Purchase REQUISITION แสดงปริมาณและลักษณะของสินค้าที่ต้องการให้การรับสินค้าเป็นกระบวนการสำคัญในการจัดการให้องค์กรได้รับราคาและบริการตามความต้องการในราคาที่เหมาะสมและมีคุณภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายขั้นตอนและผู้รับผิดชอบเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส การเก็บรักษามีความสำคัญในการจัดการพัสดุให้เป็นไปอย่างผู้ประสิทธิภาพและโปร่งใสโดยครอบคลุมถึงการวางแผนการจัดซื้อการรับการเก็บรักษาการเบิกจ่ายและการตรวจสอบพัสดุ การเบิกจ่าย เป็นกระบวนการสำคัญเพื่อให้การใช้จ่ายเงินเป็นไปอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพและเป็นไปตาม